เมื่อปัจเจกพุทธเจ้าทราบความจึงให้พรและทรงมีพุทธทำนายว่า ในภัทรกัปต่อไปนั้น เจ้าจะมากด้วยยศและทรัพย์ ดำรงตำแหน่งท้าวมหาราชทั้งสี่ มีพระนามว่าเหรัญยตาวิรูปักโขนาคราช เมื่อท้าววิรูปักษ์พระองค์เดิมสิ้นอายุไข ตามองค์การท้าวสักกะเทวราช จึงทรงให้เหรัญยตะ ทรงจุติสวรรค์ชั้นจาตุมมหาราชิกา ดำรงตำแหน่งเป็นท้าววิรูปักษ์แต่นั้นสืบมา และเป็นหนึ่งในท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ ผู้มียศใหญ่ปกครองทิศประจิม ปกครองเหล่าเทพนาคราช พญานาคราช และพญางูทั้งหลาย มีพระชายาคู่บารมีนามว่า พระนางนพเกศนาคินีมหาเทวี กำเนิดในตระกูลฉัพพยาปุตตะ พระวรกายสีเงินยวง ปล้องพระนาภีและพระเศียรสีทอง มีเก้าเศียร มีราชโอรสและธิดาในพระองค์สิบเก้าพระองค์ โอปาปาติกะ เทพจุติทุกพระองค์ ทั้งสองพระองค์เป็นพญานาคราช และพญานาคีเทวี จุติเป็นเทพ และอยู่ในภูมิเทวโลก มิได้อยู่ในนาคภูมิ ว่ากันว่าใครได้บูชาท้าววิรูปักษ์จะอุดมสมบูรณ์ด้วยโภคทรัพย์ อำนาจ บารมี เพิ่มวาสนา เพราะพญานาคคืองูใหญ่มีหงอน เป็นสัญลักษณ์แห่งความยิ่งใหญ่ อุดมสมบูรณ์ และพญานาคสามารถบำเพ็ญเพียรบารมีได้ รวมถึงมีอิทธิฤทธิ์มากมาย บางคนทำธุรกิจเกี่ยวกับน้ำก็มักจะบูชา เพราะเชื่อว่าพญานาคเป็นเจ้าแห่งน้ำนั่นเอง และนี่ก็คือเรื่องราวของท้าวทัตตรสและท้าววิรูปักษ์ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ สำหรับใครที่อยากติดตามเรื่องราวใหม่ๆหรืออยากแนะนำเรื่องราวต่างๆที่เป็นเรื่องลึกลับทั้งไทยและต่างประเทศก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างไว้ได้เลยนะครับ และใครที่อยากเป็นกำลังใจให้กับเราช่องบันทึกลับพิศวงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือ Subscribe แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่ได้พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากเราบันทึกลับพิศวง แล้วพบกับเรื่องราวที่น่าสนใจใหม่ๆในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ